สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาการอิทธิพลของไพ่ The World นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆค่ะ รวมถึงเป็นไพ่ต่างชาติไพ่การเดินทางนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ความยุติธรรมนะคะ นี่เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ หรือเรื่องเอกสารต่างๆ ต้องจัดการให้เรียบร้อย รวมถึงนะคะยังเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการแบบทำเอกสารด้านการเดินทาง หรือแม้แต่ในเรื่องของสัญญาข้อตกลงต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ อิทธิพลของไพ่พระไพ่ฤาษีนะคะ ก็เป็นไพ่การศึกษา อาจจะเป็นเดือนที่เรานะคะ ไปเรียนรู้หรือมีความคิดที่จะไปศึกษาไปฝึกฝนอบรมงาน หรือแม้แต่นะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างกุศลใหญ่ในช่วงเดือนนี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาให้การแนะนำค่ะนะรวมถึงนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด รวมถึงอาจจะมีการรวมกลุ่มรวมญาติ หรืออาจจะได้เจอคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่เป็นบรรยากาศในช่วงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามานะทำให้เกิดในเรื่องของโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ แต่ว่านะคะมันยังมีปัญหาให้เราต้องระวังหรืออาจยังเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางอาจจะถูกระงับหรือถูกเลื่อนถูกชะลอออกไป รวมถึงบางคนเนี่ยมีความคิดจะเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องระวังเรื่องเอกสารด้วย เพราะมันยังเห็นที่ผลของไพ่กฎหมายหรือการถูกกักหรือการถูกตรวจสอบด้านเอกสารการถูกตรวจเรื่องของประวัติน่ะคือไปไปติดที่ตม.นะคะนี่มันเห็นไพ่แบบติดที่ตม.ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องระวังหรือเตรียมในเรื่องของเอกสารให้พร้อมนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้ค่ะ แต่ถ้ามองในเรื่องของงานเนี่ยมันมีอิทธิพลของไพ่นะคะหนึ่งไม้นะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆยังเข้ามาด้วยในช่วงนี้ แต่ไพ่เก้าไม้นะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหว ฉะนั้นการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายกับเรื่องของการทำงานต่างๆ ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะยังต้องระวังกับเรื่องของการทำงาน รวมถึงปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดในเรื่องของปัญหามากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะฉันมองว่าคนไหนที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องนะคะอดทนนะคะ ให้พ้นช่วงมิถุนายนไปนะคะ หลังจากมิถุนายนไปแล้วนะคะ ดวงในเรื่องของการทำงานจะราบรื่นมากขึ้น รวมถึงคนไหนที่มีความกังวลใจว่ามีโอกาสจะมีการโยกย้ายงานเกิดขึ้นไหมมีนะคะให้การโยกย้ายเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ แต่ว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆ ฉะนั้นการโยกย้ายที่เกิดขึ้นยังเกิดประโยชน์นะหรือยังส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามากระทบในช่วงนี้ด้วยนะคะ คือบางคนเนี่ยกำลังจะไปรับตำแหน่งใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะถูกสั่งระงับก่อนอะไรประมาณนี้มันอาจจะมีปัญหาแบบนี้ก็ได้ นะคะหรือว่ายังไม่แบบยังไม่ถูกอนุมัตินะคะหรือยังไม่ถูกอนุญาตอะไรประมาณเนี้ยมันเห็นมันเห็นอิทธิพลของไพ่ที่แบบคาราคาซังหรือล่าช้าเกิดขึ้นบ้างกับเรื่องงานน่ะแต่มองว่าหลังมิถุนายนไปแล้วทุกอย่างก็จะเคลื่อนไหวไปที่ทางที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดนะคะวันอังคารนะคะฉะนั้นถ้าถามว่าในเรื่องของงานเนี่ยการทำงานยังไงก็ยังมีการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าเป็นตำแหน่งที่ดีเพื่อนก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะเพียงแต่ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมองว่ารายได้มาจากงานค่ะเพียงแต่เดือนนี้นะคะอิทธิพลของไพ่นะคะที่มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความแล้วก็ เรื่องเอกสารนะคะรวมถึงปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารบริวารลูกน้องอ่ะหรือแม้แต่เรื่องลูกเรื่องหลานเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการเงินนะคะยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะแต่ว่านะคะพอเข้าสู่นะคะในช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยในเรื่องของดวงการเงินจะเริ่มดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะเห็นในเรื่องของโชคการเงินที่มาจากการลงทุนเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารอยู่นะคะเพียงแต่ว่าตำแหน่งที่เตือนไปก็ให้ไประวังแล้วกันโดยเฉพาะตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยนะคะก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุด ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะจริงๆมีอิทธิพลของไพ่ความรักนะคะเข้ามาเคลื่อนไหวคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นรักต่างวัยพบรักกับคนต่างชาติหรือคนเก่าๆนะก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะฉันมองว่าอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่รักแท้นะซึ่งมองว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือมีโอกาสจะพัฒนาในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจริงๆเป็นคู่กันเป็นความรักที่ดีแต่มันเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะคะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาซึ่งอาจจะเข้ามาด้วยแต่ถ้าเดือนนี้เป็นการหย่าแก้เคล็ดหรือเป็นการหย่าในเรื่องของด้านธุรกิจต่างๆอันนี้ก็มองว่านะคะอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าถามว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่ายังรักกันนะถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นยังสามารถกลับไปนะแก้ไขปัญหาหรือยังกลับไปแบบเคลียร์ใจกันได้ไหมมีโอกาสกลับไปคืนดีกันไหมกลับไปคืนดีกันได้นะเพราะเป็นครอบครัวที่ยังรักกันอยู่นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็มองว่านะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหวัดภูมิแพ้นะคะ โรคแบบ หอบหืดน่ะนะคะ การไหลเวียนของของเหลวในร่างกายนะทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะปัญหาความจำเนี่ยนะหลงหลงลืมลืมนะคะแล้วก็เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าค่ะรวมถึงบางคนมีอาการปวดกระดูกไขสันหลังด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลตัวนิดนึงแต่มองว่ายังเห็นที่ผลของให้คุณหมออยู่ซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังมีคุณหมอนะเข้ามาดูแลนะหรือยังฟื้นตัวได้ในช่วงนี้นะคะแต่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของแบบอุบัติเหตุที่จะเข้ามาในเรื่องของแบบอุบัติเหตุทางน้ำอ่ะสมมุติว่าตรงถนนมันมีพื้นลื่นๆเนี่ยอย่าไปเดินนะถ้าไปเดินพื้นลื่นจะหกล้มได้ง่ายประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของแบบ โรคหวัดภูมิแพ้นี่ก็เป็นเรื่องของมลภาวะเป็นพิษน่ะเราก็ต้องใส่แมสป้องกันนะหรือตรงไหนที่แบบมีฝุ่นมากๆก็ต้องหลีกเลี่ยงเห็นไหมรวมถึงนะคะในเรื่องของการดื่มด้วยการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อร่างกายเนี่ยนะคะก็จะทำให้ส่งผลในด้านดีแต่ไม่ใช่ดื่มจนน้ำท่วมปอดนะอันนี้มันก็ต้องดูด้วยว่าเรามีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับหัวใจหรือปอดไหมมันก็จะมี limit ในเรื่องของการดื่มน้ำให้มันเพียงพอนะคะตรงส่วนนี้ก็คือดื่มจิบเรื่อยๆทั้งวันน่ะไม่ใช่ว่าไม่ดื่มเลยไม่กินน้ำเลยแต่มากินทีเดียวช่วงเย็นแบบเนี้ยน้ำมันก็มีโอกาสที่จะท่วมปอดได้นะคะระบบมันก็อาจจะรวนได้ฉะนั้นการจิบน้ำทั้งวันนะไม่ให้น้ำมันไม่ให้น้ำมันขาดหรือไม่ให้ร่างกายมันเกิดความแบบว่าแห้งประมาณนี้นะคะจิบน้ำเรื่อยๆทั้งวันเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะที่น่าจะดีนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองอย่างเดียวนะเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะก็อาจจะต้องไปดูแลด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็มองว่าไพ่งานก็ยังมีอิทธิพลของไพ่งานสวยๆแต่มันยังมีการยกย้ายอ่ะนะหรือมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นบ้างหรือมีการปรับระบบนะไม่ว่าจะเป็นระบบลูกน้องนะคะหรือว่าในเรื่องของการ ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรฐานต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับว่ายังถูกตรวจสอบอยู่หรือยังไม่ยังขาดในเรื่องของแบบ การทำงานที่ครบนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการออกใบประกอบวิชาชีพต่างๆเนี่ยมันยังขาดตรงส่วนนี้นะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้เราก็อาจจะต้องไประวังนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอกมันก็อยู่ในแค่ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะฉะนั้นถ้าหากผ่านในช่วงมิถุนายนไปแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะการเงินก็รายได้มาจากงานอยู่แล้วนะเพราะคนที่ทำงานเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันยังเห็นที่ผลของไพ่แบบค่าใช้จ่ายต่างๆนะซึ่งยังเข้ามาบ้างเราก็ไประวังเรื่องของความรักมันยังมีไพ่สิบถ้วยฉะนั้นคนโสดก็มีดวงจะพบรักที่ดีอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นคู่ที่รักกันนะคะฉะนั้นถ้าหากว่ากำลังคิดที่จะหย่าร้างกันก็ควรจะให้โอกาสกันอีกรอบหนึ่งจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะรวมถึงเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ต้องไปสร้างกุศลให้มากทำบุญในบ้านก่อนกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่สร้างความกตัญญูให้มากค่ะรวมถึงนะคะถ้ามีโอกาสนะคะหรือสะดวกนะก็ออกไปทำบุญนะคะข้างนอกตามความเหมาะสมนะคะจะทำให้เรื่องของกุศลตรงส่วนนี้นะคะเข้ามาดูแลค่ะหรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะซึ่งมาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ